แม้แต่หาแบบพูดง่ายๆว่า หากินไปวันๆหนึ่งก็ยังลำบากมันจะเอาตังค์ที่ไหนเราไปเสีย นะ นะ แล้วได้ห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ย ไปเสียเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง รายได้มันต่างกันลิบลับเลย เออรายรับกับรายจ่ายคนละอย่างนะ พวกนี้เขาคิดอะไรอยู่จะให้หาหาให้คนอื่นเขาไปคอยช่วยเหลือนะครับ มันไม่ใช่ไงอืม ซื้อบ้าน ตรงนี้แล้ว ใช่ไหมไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เออแอดมาอาศัยเขาอยู่นี่แหละ อาศัยเฉยๆนะครับอยู่ก็อยู่กระท่อม อยู่ตรงนี้แหละที่เคยสร้างเอาไว้นะก็อยู่จนกว่ามันจะพังจากไปนะครับ มันก็คงจะจบกันแล้วก็คงต้องไป ตอนนี้มันก็เริ่มพังไปเรื่อยๆแล้วทีละนิดทีละหน่อยนะ ซ่อมไม่ไหว แม้แต่กระทั่งโต๊ะนั่งอยู่เนี่ยก็ยังพังเลยนะนั่งไม่ดีนี่พัง <laughs> เออหงายท้องหงายไส้ไปเลยนะเออมันผุพังหมดแล้วนะครับมัน มันไม่แข็งแรงเอาพูดง่ายๆมันไม่ใช่เป็น โต๊ะโซฟาโต๊ะไม้โต๊ะเหล็กที่ไหนนะเป็นโต๊ะไม้ไผ่ เออมันก็พังได้ แอดอยู่ภาคกลางนะเออจริงๆแล้วแอด ตามหลักแอดก็ทำงานอยู่อ่ากรุงเทพมาแหละ พอดีโควิดไง พอโควิดปุ๊บเขาก็จ้างออกนะครับเออจ้างออก อ่า โดนกันทุกคนนะครับโดนกันเยอะแยะมากมาย พอเราออกพอเรา แอดก็เลย พอดีแอดก็ดู อ่าช่างใหญ่อยู่แอดก็เป็น เอฟ ซี อยู่ว่าง่ายๆไปดูช่างใหญ่อยู่แอดก็ติดตามตั้งแต่แรกๆมาแหละ นะ ก็เหมือนกับคนทั่วไปอ่ะที่ติดตามข่าวสารแล้วก็ติดตามคดี อ่าที่มันซับซ้อน อ่าที่มันวกไปวนมา แอดก็เลยมามาเที่ยวเพราะว่าอยากเราว่างไงเราว่างงานเราไม่มีงานแล้วก็มาเที่ยวดู เอ่อ ตั้งแต่มาครั้งนั้นน่ะเชื่อเปล่าเราก็ไม่เคยกลับไปอีกเลย <laughs> เออไม่เคยกลับไปอีกเลย จนน้องอ่ะน้องชายอ่ะจนมันตกใจเลยว่ามันเห็นในในคลิปในอะไรไงมันบอกว่ามาทำอะไรอยู่ที่นี่มันยังมันยังโทรมาถามว่ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ เออ ตอนนี้ก็เหลือให้คนเดียวเหลือแอดอยู่คนเดียวนี่แหละนะครับ เอฟ ซี เหลืออยู่คนเดียวจริงๆอ่าแต่ก่อนนี้เขาอยู่กัน ใน ไอในสวนนะครับ ในสวนอ่าสวนยางเนี่ยโอ้โหอยู่กันเยอะแยะมากมายแต่ก่อนเนี่ยปูอ่ากลางตรงกลางเต็นท์อยู่หน้าฝนนี่ก็กลางเต็นท์อยู่กันอย่างนั้นแหละเออก็อยู่กันได้ แต่แอดไม่รู้ว่าเขามาอยู่กันนะเพื่ออะไรจุดประสงค์คืออะไรยังไงนะแอดไม่รู้นะ แต่แอดนี่มาเนี่ยเรามาเห็นว่าเออมันน่าจะเออมาสร้างนู่นนี่สร้างนี้เพราะเราคุยกับเจ้าของที่ไปแล้วนะว่า เออเรามาอยู่ตรงนี้ทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยมันกำลังบูมใช่ไหม เราเห็นหนทางว่าเออเราลองมาทำดูตรงนี้หน่อยนะครับ ก็มีถามว่ามีสัญญาใจไหมไม่หรอกเพราะว่าแอดสร้างลงทุนไปเยอะแล้วไงตรงเนี้ย ลงทุนเยอะมากนะตรงเนี้ย อ่า แล้วเราเราลงทุนไปแล้วเราก็ไม่รู้จะจะไปไหนแล้วว่าว่าง่ายๆพอเขาไปกันเราก็ไปไม่ได้ อยู่สวนยางดีแล้วเหรอ <laughs> เออ คือ เอฟ ซี ก็เคยชวนนะให้ไปอยู่ที่จำปาดงนะแอดบอกว่าแอดไปไม่ได้เพราะว่า ถ้าไปเนี่ยแอดต้องทิ้งตรงนี้ไปเลยนะแล้วเราก็ขนย้ายไปไม่ได้ด้วย ไปก็พังหมดเหมือนเดิม เออ ไปอยู่ที่นู่นก็มีค่าใช้จ่ายนี่คือประเด็นนะ เอฟ ซี เออไปอยู่ที่นู่นมีค่าใช้จ่ายแต่อยู่นี่ไม่มีก็เสียค่าน้ำค่าไฟไปแค่นั้นเอง แต่ก็เราก็ไม่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟมา ตั้งแต่ปีที่แล้ว เอฟ ซี <laughs> เออถ้าเป็นคนอื่นเขาไล่หนีไปแล้วเนี่ยเออยังไม่ได้เสียเลยเนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะประมาณ เดือนพฤศจิกามั้งปีที่แล้วหรือยังไงจนป่านนี้ยังยังไม่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟให้เขาเลย ก็ ก็ต้องเสียแหละนะครับ หลาย เป็นปีอ่ะ เสียค่าน้ำค่าไฟเป็นปีกันแหละว่าง่ายๆ แต่ถ้าไปอยู่ที่นู่นอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายนะครับเออ แน่ๆนะครับมีค่าใช้จ่าย เยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะก็ไม่ว่ากันแหละครับ เอฟ ซี เราอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ครับที่อยู่ได้นะอืม ครับที่อยู่ได้แต่ว่าครับใจนั้นอยู่ยากนะครับ อืม ใช่ครับผมนะเขาก็ย้ายเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ย้าย แล้วบ้านเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็ย้ายได้หมดแหละนะครับ ก็เหมือนกับคนที่อยู่ที่จำปาดง อ่า รากฐานเขาอยู่ที่นี่ นะรากฐานเขาอยู่ตรงนี้ นะ เหมือนหลายๆคนน่ะที่เขาอยู่ที่นี่เขาจะไปอยู่ที่จำปาดงตลอดเวลาก็อยู่ไม่ได้ อย่างอย่างย่าชิเนี่ยเขาอยู่ได้เพราะอะไร แกอยู่ตัวคนเดียว มันไม่ได้ตัวคนเดียวหรอกแกก็มีลูกมีหลานมีอะไรอ่ะแต่ว่าแกก็ไม่ได้มีพันธะอะไรที่จะต้องมาคอยดูแลคอยอะไร ว่าลูก ลูกลูกเขาก็มีฝั่งมีฝามีครอบครัวมีอะไรกันหมดแล้วแกก็หมดห่วงแกก็ไปได้ แต่อย่างบางคนเนี่ย ไปไม่ได้นะ เออไปไม่ได้เพราะอะไร เขามีที่มีทางแล้วก็มีลูกมีสามีมีอะไรก็แล้วแต่แหละนะ เวลาเข้าไปมันก็ต้องแยกจากกันถูกไหมแยกจากกันแล้วมันแยกนานๆมันก็ไม่ได้อีก เขาก็ต้องกลับเที่ยวไปเที่ยวมามันก็ไม่ได้มันไกล เขาก็ต้องเลือกว่าเออจะไปยังไงจะอะไรยังไงอ่าเขาก็ต้องกลับมาอยู่ที่ ภูมิลำเนาเดิมเขา เพราะว่าเขามีที่มีทางมีสวน มีนานะครับมีอะไรที่ต้องดูแลเขาก็จะไปเป็นบางครั้งก็คือมีกิจกรรมแล้วค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยใครที่อยู่ได้ก็อยู่ไง นี่คือประเด็นแบบนี้นะแอดพูดตรงๆนะแอดพูดตามหลักความเป็นจริงทางนั้นที่ที่เขามาที่เขาไปไม่ได้เพราะอะไร เออถ้าทุกคนเนี่ยไม่มีที่ของตัวเองจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยเขาไป เออไม่มีพันธะอะไรที่ต้องเป็นห่วงเป็นใยเขาก็ไปได้ตัวคนเดียวอย่างพวกเนี้ยที่เขามาอยู่กันเนี่ย เขามาแค่เสื่อผืนหมอนใบนะหรือมีกระเป๋าเสื้อผ้ามาใบเดียวเขามากันอย่างนั้น แล้วความห่วงความใยอะไรเขาไม่มีเขาก็ไปไหนก็ไปได้ เพราะว่าอยู่นี่ เอฟ ซี เขาสร้างให้อยู่เฉยๆเวลาไปเขาก็ไปแต่ตัวเอาข้าวของที่หยิบฉวยได้เขาก็เอาไปแค่นั้นเองบ้านเขาก็ทิ้งเอาไว้ให้ เพราะอะไรเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเขาสร้างไว้ให้อยู่ อ่าเห็นไหม เขาก็ไปเขาจะไปไหนก็ไปได้เขาจะกลับบ้านเขาก็กลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป อย่าลืมว่ายังไงเขาก็ สักวันหนึ่งเขาก็ต้องออกจากช่างใหญ่มา ไอ้คนที่อ่าไปอยู่นานๆหรือคนที่เขา มีพันไม่มีพันธะ หรือเขามีพันธะเขาก็ต้องกลับมาดูแล อย่างอ่า อย่างอะไรนะ สาวเจ้ยสาวอะไรเนี่ยเขาก็กลับมาอยู่บ้านเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าครอบครัวเขาอยู่นี่ไงถ้าเขาไปอยู่นู่นอ่ะตามลำพังถามว่าเขาเขาอยู่ได้ไหมเขาอยู่ได้อยู่แล้วสบาย แต่ว่า แล้วอยู่ที่นี่ใครล่ะ เออสามีเขาก็อยู่ลูกเขาก็อยู่เอ่อที่ทางบ้านเบิ้ลเขาก็มีเยอะแยะ แล้วคิดว่าจะปล่อยให้ทางนี้เขาทำอยู่คนเดียวเนี่ยจะทิ้งให้ทางนี้ทำตัวเองก็ไปอยู่ที่นู่นเหรอ เขาคิดไปคิดมาเขาก็ต้องกลับมาอยู่ แล้วจะเที่ยวไปเที่ยวมามันก็เที่ยวไปไม่ได้เที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยๆก็ไม่ไหว เออค่าเดินทางมันก็เยอะ ใช่ครับผมเออ ที่คนที่เขาไปซื้อที่ซื้อทางได้ใช่ไหมล่ะ เขาก็โอเคเขาก็ไปอยู่รอบๆอ่าบริเวณแถวแถวรอบๆของช่างใหญ่ เหมือนอ่าที่เขาย้ายไปช่วง ที่แล้วที่ผ่านมาคือพี่ลาวันใช่ไหมเขาก็มีที่มีทางของเขา อ่าพอสุดท้ายเขาก็จะยกบ้านไปใช่ไหมนะยกบ้านเข้าไปตั้งไว้ที่บ้านของเขาอ่าที่ของทางของเขาเวลาทำกิจกรรมทำอะไรมาเขาก็มา อ่ามันใกล้ไง อันนั้นก็มีที่มีทางก็มีเงินซื้อหรือ เอฟ ซี เขาซื้อให้แอดก็ไม่ได้รู้หรอกนะว่าเขายังไง อืมแต่ที่รู้ๆว่าเขามีซื้อที่ซื้อทางไว้แถวนู้นแล้ว เออถ้าแอดมีแบบนั้นน่ะแอดก็คงจะต้องไปอยู่เหมือนกันถ้ามีที่มีทางใช่ไหมถ้าเรามีมีที่ที่จะไปปลูกบ้านที่ยุงที่อยู่เงี้ยก็ก็ไปได้แต่อยู่ที่นี่ เราเรายังไม่มีเราจะไปไหนอ่ะ เออไปไหนมันต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างเดียวอ่ะ แค่เอาง่ายๆแค่ขับรถไปเนี่ยเราก็เสียค่าใช้จ่ายแล้ว <laughs> แอดถึงไม่อยากไปไหนไงถ้าไปเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราต้องมาเติมน้ำมันต้องมา ค่านู่นนี่นั่นนะครับ แล้วอยู่นี่ อย่างดีก็มาม่าสองห่อวันหนึ่งแอดก็กินแค่นั้น ใช่อย่างสาวแอนนะแอดบอกได้เลยสาวแอนนี่เขาไม่มีพันธะที่อื่น ครอบครัวอื่นครอบครัวตรงที่อื่นก็ไม่มีแกก็มีลูกแล้วก็มีแกแกแค่นั้น เออแกก็ไปไหนก็ได้แล้วอยู่ที่นี่แกก็ไม่ได้สร้างอะไรไว้ไง ก็ เอฟ ซี สร้างให้ใช่ไหมก็อยู่กันไปพอเวลา เวลาไปแกก็ย้ายเอาแต่ข้าวของไป อ่าเห็นไหมไม่เหมือนแอดนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูสิเรียงไปเต็มเลยเนี่ยเนี่ยแอดสร้างทั้งนั้นเลยเนี่ย จ่ายเงินสร้างทั้งนั้นเลยเงินตัวเองทั้งนั้นเนี่ยสร้างเต็มไปหมดเลยเนี่ย เออ ใช่น้ำมันรถเป็นพันอยู่แล้วไปนู่น ไปกลับเป็นพันอยู่แล้วพันกว่าได้ เพราะว่ามันมันห้ามันร้อยห้าสิบกิโล โดยประมาณนะ โดยประมาณนะร้อยห้าสิบกิโลโดยประมาณ ไปกลับก็สามร้อยก็ลองคิดดูมันเป็นพันแน่ๆเดี๋ยวนี้น้ำมันแพงชิบเป่งเลย เออแอดถึงไปไม่ได้นอกจากไปไอ้เทศกาลงานงานอ่า งานองค์ปู่อะไรอย่างเงี้ยงานอ่าช่างใหญ่ นะงานวันเกิดที่เขาจัดใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแอดก็จะไปได้อยู่ เออ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะไปไม่ได้เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเราก็ต้องไปนอนรีสงรีสอร์ทใช่ไหมก็เสียเงินนอนอยู่แล้ว มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปไหนเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเราก็ต้องคิดแหละนะครับเราต้องคิดว่าเออเราไปแล้วมันคุ้มไหมอย่างไปมุกดาหารแอดก็ไปมุกดาหารก็ไปถามว่า อ่า ฟักเงินไหมไม่ต้องถามฟักเงินแน่ๆ ไปอยู่โรงแรมนะ อ่ามีค่าน้ำมันมีอะไรแต่ว่าค่ากินบางทีก็เขาก็อ่าทำมาแจกแล้วก็ เอฟ ซี เขาก็เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้กินแต่ตรงนั้นไปแล้วก็เสียค่าน้ำมัน ค่าที่พัก อ่าไปอยู่ที่นั่น ก็ต้องจ่ายแต่เราไปด้วยใจไง ขนาดเราไม่ก็มีแล้วก็ไปแต่บางคนเขาก็มี มีอ่าช่วยเหลือค่าน้ำมันช่วยเหลือค่าที่พักก็มีนะครับบางคน เออเขาก็โอเคไป เอฟ ซี เขาช่วยก็โอเคไปก็ไปได้แต่แอดไม่มีแอดไปไหน ส่วนมากจะออกออกเองนะครับ แล้วไปบ่อยๆมันก็ไม่ได้ <laughs> เออเราจะติดตามช่างใหญ่ไปตลอดเวลามันก็ไม่ได้ไง เออ เราก็เลยนี่แหละ โอ้ใช่ครับผม โอ้ถ้าอยู่เชียงใหม่มาที่เนี่ยไม่ต้องถามไกลมากไกล <laughs> ต้องถามว่าไกลไกลสุดๆเลย แค่แอดไปพิษณุโลกเนี่ย อ่าหมดค่าน้ำมันไปประมาณสี่พันสี่ห้าพัน ไปกลับนะ พิษโลกอะมาที่เนี่ยไปกลับที่ที่พิษโลกอะอย่างขนาดนั้นแล้วเชียงใหม่ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามเชียงใหม่แพงนะครับ เพราะว่าแอดไปอยู่แล้วเคยไปอยู่แล้วเชียงใหม่เชียงรายแม่สายแม่ฮ่องสอนเนี่ยแอดไปมาหมดนะครับ เออ พักแค่หนึ่งคืนเนี่ยโอ้โหมันน้อยมากนะ เดินทางเนี่ยเหนื่อยบอกตรงว่าเดินทางขับรถเหนื่อยมาก แอดไปอยู่ ไปอยู่พิษโลกอ่ะสองสามคืนเออประมาณสามคืนนะคิดดูสิสบายหน่อยเพราะอะไรอ่ะมันไม่ต้องขับไปไกลไงแล้วก็ขับอยู่ในละแวกนั้นแล้วก็ อ่า อ่าค่อนข้างจะไปพักผ่อนมากกว่านะพักผ่อนมากกว่า ก็คือเหมือนทำกิจกรรมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทำบงทำบุญกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปที่นู่นที่นี่อย่างเงี้ย เออไปเยี่ยมอ่า เอฟ ซี ที่นู่นที่นี่แล้วก็ไป ตามอ่าการเชิญของ เอฟ ซี ว่าให้ให้มาบ้านเขานะให้มาที่นู่นที่นี่นะเขาเห็นเรามากันเยอะแยะ เราก็ต้องไปบ้านเขาเขาก็ทำกับข้าวให้กินทำอะไรกินก็โอเคมันก็ดูดีนะครับเขาก็ต้อนรับดีแหละ อยู่ที่นู่นนะต้อนรับดีมากๆจนเราเกิดความเกรงใจเป็นอย่างมากอ่ะเอาง่ายๆเออ เพราะว่าเราก็ไปทะไปที่นู่นก็ไปทำบุญเนาะเออ ก็มาได้นะครับ มาได้มาจำปาดงก็มาได้กกอกก็มาแล้วใช่ไหมจำปาดงก็มาได้นะมาเลย เออเขาที่นี่เขาไม่ได้มีปัญหาที่จำปาดงเขาดีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีไม่มีอะไรเลยจำปาดงก็คือดีมากๆก็คือคนในหมู่บ้านเขาก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรตรงนั้นด้วย เพราะว่ามันห่างไกลจากหมู่บ้านเยอะ สามสามสามสี่กิโลประมาณนี้เนาะ ห่างไกล แกอยู่ตรงนั้นแกก็อยู่ที่ทุ่งนาว่าง่ายๆละแวกรอบๆข้างก็ไม่ได้มีชาวบ้านเขาอยู่หรอกนะครับ น้อยไม่มีหรอก เอออยู่สบายๆ ใช่ครับผมสูญเงินไป